กิจกรรมเกี่ยวกับการทำบุญตักบาตรนะคะคุณผู้ชมต้อนรับศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดในภาคเหนือตอนล่างเนี่ยก็นำพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าเลยร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
ที่บริเวณสวนกลางเมืองสี่แยกธนาคารกรุงไทย นายภูสิทธิ์สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการรวมทั้งประชาชน ซึ่งส่วนใหญ่มากันเป็นครอบครัว ร่วมทำบุญกลางเมืองและตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระสงฆ์จำนวนกว่า ห้าร้อย รูป เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ ท่ามกลางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดโดยแบ่งพระสงฆ์ออกบิณฑบาตรับข้าวสารอาหารแห้งจำนวน ห้า สาย ไปตามถนนสายต่างๆ ในเขตเทศบาลนครพิษณุโลก เพื่อเสริมสิริมงคลเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิต นายพยนต์อัศวพิชยนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำหัวหน้าส่วนราชการประชาชนร่วมกิจกรรมเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ที่วัดท่าหลวงพระอารามหลวงมีการประกอบพิธีบวงสรวงเทวาบูชาองค์หลวงพ่อเพชรห่มผ้าหลวงพ่อเพชรพระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรพิธีทอดพระป่าสามัคคีเพื่อจัดตั้งกองบุญผู้ให้จังหวัดพิจิตรก่อนนำประชาชนทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพร้อมอวยพรให้ชาวพิจิตรมีกำลังใจในการใช้ชีวิตที่เข้มแข็งและร่วมเป็นพลเมืองที่ดีเพื่อสร้างสังคมแห่งความสุข ที่บริเวณหน้าศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอเมืองตาก นายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและพุทธศาสนิกชน ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รูป เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคล และต้อนรับปีพุทธศักราชใหม่ พระธรรมพานพิราชเจ้าคณะภาคสี่เจ้าอาวาสวัดคูยาง ประธานสงฆ์กล่าวสัมโมทนียกถาแก่ข้าราชการและประชาชน ก่อนนำพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ รูป ออกรับข้าวสารอาหารแห้ง ที่บริเวณสิริจิตอุทยานริมแม่น้ำปิง มีนายชาทิพย์รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานเนื่องในวันขึ้นปีใหม่